เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า HAUNTED DORM หอพักผีสิง นะฮะผมก็เป็นเกมแนวชีวิตรอดนะครับผมที่เราเนี่ยจะได้เป็นผู้ที่มานะครับผมอยู่หอพักหอนี้นะผมแล้วก็ตอนคืนนี้ก็จะมีผีออกล่านะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะต้องการทำการอัปเกรดห้องนะผมให้แบบว่ามัน เยอะขึ้นหรือว่าแบบป้องกันผีไม่ให้เข้ามานะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับผมไป3 2 1ไป อันนี้ผมไม่ได้ต่อเน็ตนะ มันเล่นออนไลน์ได้นะ อ้าวไม่ ไปห้องไหนดีอะ โหออมไกลจากห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้นี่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  ปิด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 สวยฮะแล้วจากนั้นนะครับเราก็ต้องทำการนอนนะผมเพื่อที่จะ ทำให้เราเนี่ยสามารถอัปเกรดห้องได้แล้วเราก็สามารถเลื่อนไปดูเพื่อนได้เลยนะ ตอนนี้ทุกคนกำลังนอนหลับอยู่นะ มานี่ฮะเอาประตูก่อนเลย เอาละผีก็จะมา5 4 3 2 1มาแล้ว นี่เลยเดี๋ยวเราอัพปืนตรงนี้ก่อนเลยนะ นี่คือปืนไม้กวาดนะผมผสมกับถังน้ำ มันจะยิงได้ยังไงอยู่ มา อัพปืนก่อนดีไหมเนี่ยเอาประตูก่อนประตูก่อนรออีกนิดนึงฮะ เอ๊ะ อัพที่นอนเนี่ยโอ้โห25มันโคตรแพงอันนี้16 3 2อ่ะ ถ้าอัพนี่มันก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมตังโอเคเพิ่มทีละ2นะ โอเค มา อัพปืนไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะ มั่วเลยนะ ไม่รู้ว่าอะไรก่อนในหลังนะอันนี้ผมมาสุ่มจับเลย อ่ะอัพปืนก่อน ลงปืนมาอีกที อุ้ยเดี๋ยวโอ้ แม่งวิ่ง ผีเดินโคตรเร็วนะฮะถ้าเวลาผ่านไปรู้สึกว่าผีมันจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับผมเกมนี้นะฮะ ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับผมก็คือ Battle Royale ผสมกับDead by Daylight โอ้แม่งวิ่งหวาดเสียวมากจะ ตรงนี้ก็ ตรูใช่นะ เดี๋ยวนะอ๋อทำอะไรก่อนดีวะเนี่ย มันนี่โอ้ตอนนี้ยัง ตอนนี้เดี๋ยวอยาก อุ้ย <laughs> แกทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ ไปไหนแล้ววะดูก่อนนะไปอยู่ไหนละ มันยังเหมือนมันยังมียังให้เล่นเป็นผีไม่ได้หรือเปล่านะผมหรือว่า มันต้องเล่นไปเรื่อยๆนะตอนผมเข้ามามันไม่มีให้เลือกเป็นผีนะ มาประตูเนี่ยบอกเลยว่าต้องแข็งแกร่งไว้ก่อนนะ ตอนนี้ตังค์เราก็เริ่มแบบเริ่มเยอะละเดี๋ยวเราจะค่อยๆอัพไปเรื่อยๆแล้วกันนะ นี่อะไรวะเนี่ยบูธเตียงนอน100 บาท แต่ว่าตอนนี้เรามีอยู่58อัพอะไร ถ้าเราอัพเตียงเนี่ยก็คือมันจะทำให้เราเก่งขึ้นใช่ไหม โอ้ตอนนี้ยังไม่มี energy อ่ะมันต้องทำไง อ๋อไม่ต้องซื้อไอ้นี่เนาะ เอาโอเคลงทุนนะยอมเลยได้ตาละ8 บาทเนี่ย แม่งผมว่ามันน่าจะดี นี่ ประตูอ่ะเดี๋ยวเอาประตูหน่อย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  แม่งของยังไม่มีอะไรเลยโอ้โห เพื่อนแตกไป2แล้ว เพื่อนตุ๋ยไป2แล้วอู้เอาแล้วจังหวะนี้เราจะต้องทำการอัปเกรด เอามาก่อนตอนนี้ เอามาก่อน อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เครื่องเล่นเกมเหรอมันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมเก็บตังค์ซื้อดูนะฮะ อ่ะโอเคครับพี่แบง ไม่รู้ละอัพปืนไว้ก่อนเลยอ่ะ หามา200เหรอมายอมเลย ยอมเลยตานี้ยอมจริงๆนะยอมจริงเลย นี่อัพสุดขั้น อัพสุดขั้นเป็นไง อัพสุดขั้นอัพสุดขั้น อัพสุดขั้นเราสายปืนอยู่แล้วนี่เราสายยิงอยู่แล้วนี่ เตียงนี่โอ้400ไปได้อีก <laughs> เตียงไม่ยังไปได้อีกนะ เดี๋ยวลองซื้อตู้เล่นเกมนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลองซื้อดูนะครับ มาอีกนิดเดียว ได้ไหมได้แล้ว คืออะไรวะ อะไรอะ มันบวกอะไรอะบวกเพชรเหรออ๋อนี่ไงได้แล้ว นี่ไง ว่า ปืนเราน่าจะพอแล้วมั้งนะพอเปล่าวะ มาต่อเนื่อง อย่าอัพเตียงมันเยอะกว่านี้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราได้ วิว วิว แตกเอื้อ เดี๋ยวโอ้โหขนาดประตูผมอัพไว้แบบเยอะมากเลยนะ โอเคอย่าขออีกตาหนึ่งก็ได้ฮะปา โอ้ตายห่า นี่คืออะไรอ่ะอ๋อเอฟเฟกต์ นี่จะเป็นแบบอัปเกรดทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่านะมาอันนี้คืออะไรเนี่ยว้าว มี ATM ด้วย อ่ะอุ้ย ไม่ถึง แตกแล้วเนี่ย มา ไป3 2 1ไปกรอบอะ ตานี้ผมบอกเลยว่าผมจะเอาชนะผีได้นะฮะ เกมนี้ย้ำอีกทีนะเป็นเกมออฟไลน์แล้วผมหรือมันออนไลน์ได้ผมก็ไม่รู้นะผมปิดเน็ตเล่นเลยนะ <laughs> ผมปิดเน็ตเล่นนะ เอาห้องนี้ดีกว่าห้องเดิมมะเนี่ยเอาเปลี่ยนห้องก็ได้ ไปเพื่อน แกอยู่ห้องนู้น มา ปกติเขาต้องอัพอะไรก่อนวะเนี่ย เมื่อกี้เราอัพประตูใช่ไหมเอาประตูก่อนก็ได้ฮะ ประตูแล้วก็มาเตียงแล้วก็มาปืนแล้วกันอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เตียงแม่ง25 บาทเลย เอาแบบพื้นฐานแล้วกันนะพื้นฐานเลย ไล่ตามจำนวนตั้งแต่มากน้อยไปมากอะไรแบบประมาณนี้นะจะพูดเลย เฮ้ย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  โอเค step เดิมเลยปะเนี่ย step แตกไว้ <laughs> แม่งมาแนวเดิมเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋อ กูต้องทำอะไร ผมต้องทำอะไรผมต้องทำอะไรเดี๋ยวรอตังค์ใช่ไหมผมต้องทำอะไร25 25 25ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ๋อขออัพเตียงก่อนนะครับพอดีว่าตังค์ไม่ได้เพิ่มขึ้น คุ้นเหมือน step เดิม คือ เหมือน step เดิมเลยนี่ว่าเดี๋ยว9แล้ว9แล้ว9แล้ว 10 15เอา เตียงก่อนเตียงก่อนเพิ่งปืนยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะเดี๋ยวเอาประตูดีกว่า ประตูดีกว่านะประตู ว่าประตูนี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ามันเป็นจุดแรกที่มันจะต้องผ่านเข้ามาฆ่าตัวเรานะผมถ้าเกิดประตูเราไม่แข็งแรงเนี่ยเราก็จะ ตุ๋ยไวนะครับผม ผีเวล2อุ้ยโอ้โห โอ้ดูดิ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ผีนายยังอุ้ยเวล3มาแล้วอะ ปั๊ม สู้ๆเพื่อนเรายิงช่วยนายอยู่ เราไม่ต้องกลัวเราช่วยนะเดี๋ยวไม่ใช่สิไม่ใช่ไปหากูทำไมเล่าเฮ้ยเอ้ยไปดูกูเดี๋ยวเฮ้ยไปหากูทำไมไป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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรอด อะไรเขามาวะ จู่ๆเขามาหาผมเชิญแหละ แม่งเอ้ยมาดิมาดิมาดิเฮ้ยเวลอะไรแล้วเนี่ยเวล6แล้วนะ เอาเลยครับใครจะเป็นคน แม่งประตูนี่สำคัญมากเลยนะถ้าแม่งประตู รองลงมาก็คือปืนนะถ้าประตูแม่งพังไวนี่รับรองว่า ซี่นะซี่แง่แน่นอนนะ เอา ขึ้นมาอันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน อยากอัพตังค์อ่ะอยากได้ตังค์อ่ะอยากได้ตังค์ก่อนอ่ะ จะดีไหมวะเนี่ยถ้าไปเล่นต่างๆพอเรารวยขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะซื้ออะไรได้เยอะขึ้น หรือเปล่าวะ นี่ความคิดผมนะ <laughs> อันนี้ถ้าผู้ชมเอาไปเล่นเนี่ยถ้าผู้ชมเอาไปเล่นก็ทำเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิวะ เอาดิวะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อยู่ไม่ถึงครึ่งเกมเลยแล้วครู โอเคนะครับมาอีกขอหนึ่งเกมนะผมหนึ่งเกมสุดท้ายแล้วนะครับผมตานี้เนี่ยบอกไว้เลยว่าผมจะอยู่ อู้ผีอะไรวะเนี่ย ฟอลโดนัล ฟอล โดนัล ไปห้องเดิมเปลี่ยนห้องไหม ห้องนี้มันถึงตัวไวไปอ่ะห้องนี้ก็ได้ เวลาสำคัญมากนะผมเราต้อง เอาปืน จริงๆปืนมันควรจะอยู่ตรงนี้ไหม เอาประตูก่อน เพราะแม่งมาถึงมันต้องตีประตูก่อน แนวเดิมเลยเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแนวมั่งนะเดี๋ยวเราแบบพอได้ตังค์แล้วเราก็แบบใส่เลยใส่ยับเลย นะ เราไม่ต้อง เก็บตังค์แล้วเรายัดยัดยัดเลยดีกว่านะมีอะไรใส่ให้หมด ใส่หมดแม็กไปเลย มาดิ มีแล้วมีเท่าไรใส่หมดแม็กไปเลยนะเพื่อนอยู่ไหนวะอุ้ยโหเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว มีเท่าไรใส่หมด อย่าไปกักอย่าไปกัก เน้นจำนวนไว้ก่อนนะตอนนี้เราเน้นจำนวนถูกไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราเกิดไปอัปเกรดมันตอนนี้เลยอาจจะแย่ได้นะป้องกันไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นแนวแบบเน้นจำนวนดูนะแม่งจะ work ก็ป่ะ มา นี่อะไร10เดี๋ยวอุ้ยเพื่อนโดน บู ห้องนี้ตรงมา <laughs> หนัว อ๋อ อะไรวะเนี่ยคุณเอา เตียงก่อนเอาเตียงก่อนแล้วกันนะ เตียงพอเตียงแล้วก็มาประตู ประตูแล้วก็ไปเตียงพอเตียงเสร็จก็มาเครื่องเล่นเกม ได้ไหมแนวนี้โอเคป่ะ โอเคไหมเนี่ยแนวนี้32นิดเดียว ได้แล้วไป มาตาดีแล้ว เสร็จตรุแน่ <laughs> เนี่ยเราต้องซื้ออันเนี้ยเนี่ย คือเล่นเกมแต่ว่ามันยังไม่ถึงไงผมยังไม่อยากลงทุนเยอะ นะฮะเดี๋ยวลงทุนเรื่องเก็บตังค์ไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ เท่าไหร่64เหรอ มา50แล้ว เหรียญจะได้ขึ้นไวขึ้นจะได้ขึ้นไวขึ้น ประตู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  ประตูเร็วๆๆๆๆโอเคมาเอาประตูให้แข็งแกร่งเข้าไว้ เอาประตูให้แข็งแกร่งเข้าไว้ เนื้อที่ห้องเรามีเยอะ ใส่ไม่ยั้งอะจังหวะนี้ บอกคำเดียวเลยว่าใส่ไม่ยั้งอะ ลองมาทีดีตัวแทบแตก มา100มาโอเคอัพเตียงก่อน ตังค์เราก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ต่อไปอัพนี่ดีกว่าประตูต่อประตูต่อประตูต่อมาประตู เราจะเป็นจุดที่เรียกว่าสำคัญนะสำคัญอยู่นะผม โอ้โห ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเจอแน่นะ มา เข้ามาดิ ก็เข้ามา ข้างหน้าเราดิรับรองว่า เข้ามาดิ อุ้ย อุ้ย เอ้า เอื้อ แตก โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอพักก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและคลิปหน้าเจอกันใหม่จะเป็นอะไรจะเป็นเกมนี้หรือเป็นเกมอื่น ก็กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ